ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า สั่งอุปกรณ์สำนักงานเพิ่มอะค่ะ เป็นกระดาษ เอ สี่ กล่องหนึ่งนะคะ
ครูครับ มันพังอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ วันนี้ปริ้นได้แค่สามเรื่องอะค่ะ เพราะว่าเครื่องปริ้นพัง คงต้องส่งซ่อมร้าน
สวัสดีค่ะผอวันนี้รบกวนผอเซ็นเอกสารราชการสามเรื่องนะคะ
ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อคนยืนอยู่บนโลกปุ๊บ เราก็จะต้องมองเห็นดวงอาทิตย์จากโลกถูกไหมคะ แต่วันดีคืนดี มีใครมา มีใครมาเนี่ย ใครโทรมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ มีเอกสารจากอบตมาส่งค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้นะครับที่ผมเรียกมาก็คือว่าเห็นว่างานธุรการของเราเนี่ยติดขัดหลายอย่าง ทั้งกระดาษหมด เครื่องปริ้นไม่ทำงาน และอีกอย่าง โรงเรียนของเราไม่มีคุณครูธุรการประจำที่โรงเรียน จึงอยากให้พวกเราเนี่ยมาร่วมคิดหาวิธีการหาแอปพลิเคชัน ที่สามารถลดขั้นตอนต่างๆ เหล่านี้ได้
วิธีการนะคะในการจัดเก็บเอกสารธุรการในรูปแบบของออนไลน์ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ My Office ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้แอปพลิเคชัน I Love พี ดี เอฟ ค่ะ ใส่เป็นตาปั๊มนะคะ เป็นออนไลน์ค่ะนะคะ เราก็เขียนลงรับปกติเลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ดิฉันก็จะทำการแชร์ให้ผอ.นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ผอ.สามารถเปิด แล้วก็ทำการเกษียณ เมื่อผอ.ส่งกลับมานะคะ ดิฉันก็จะทำการส่งต่อหนังสือนี้ให้กับคุณครูที่รับผิดชอบงานในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะต้องทำการจัดเก็บหนังสือนะคะ เราก็จะเอาเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ ที่ชื่อว่า Padlet ค่ะ เราสามารถแชร์ Padlet นี้ให้กับคณะครูในโรงเรียนทุกคน ค่ะสำหรับข้อดีนะคะ ข้อแรกก็คือแน่นอนเลยค่ะ ก็คือลดการใช้กระดาษได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองก็คือลดขั้นตอนในการทำงานค่ะ แล้วก็บริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ครูก็มีเวลาสอนมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อกระดาษซื้อหมึกพิมพ์หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บเอกสารนี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือมีแหล่งจัดเก็บเอกสารนะคะที่มีประสิทธิภาพนะคะในระบบออนไลน์ด้วยระบบคลาวด์ค่ะ ซึ่งคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนของเรานะคะ สามารถเปิดดูข้อมูลได้ทุกเมื่อทุกที่ทุกเวลาแบบ anytime anywhere เลยค่ะ และข้อสุดท้ายก็คือ เราใช้เทคโนโลยีในรูปแบบของแอปพลิเคชันนะคะต่างๆในการพัฒนางานธุรการโดยมันไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าแอปที่เราใช้แต่ละแอปเนี้ยก็คือฟรี